สวัสดีจ้าน้องเพลวอีหล่ามาแล้วนะคะไล่ยี่สิบเก้าบ่ได้มานำหมู่ไปหยังก็ว่า
สวัสดีค่ะ ไปฉีดวัคซีนเข็มสองค่ะ
โอ้โหแม่นจะกิ้งจะกิ้ง
เข็มสอง
คิดแล้วเป็นจั่งใดแหน่บัดนี้
เอ่อ เข็มแรกหนูไปฉีดบ่ปวดแขนแต่ว่าไข้ แต่ว่าเข็มสองนี่หนูปวดแขนเทิงไข้ค่ะ
คือกันน่ะ
หนาวบ่หนาวในๆคือแม่บ่
แฮ่งอากาศหนาวแฮ่งหนาวค่ะ
อืม
แม่น ก็เลยได้หยุดไปค่ะ
แม่เคยเป็นล่ะแม่เลยโทรไปหาหลานนั่นล่ะโทรไปถามย้าน อั่นบ่ห่มผ้าห่มหยังเพราะว่าดึกๆมันสิหนาวบักคักเลย
สวรรค์น่ะ
สะบั้นบักหนาวเข้าไปในๆพู้นน่ะ
แม่น ตีหนึ่งตีสองนั่นล่ะ
อืมเป็นจั่งใดไปรับจ๊อบรับเชิญม่วนบ่ลูก
ก็ประสบการณ์ดีดีจ้ะแม่
ค่ะ
ม่วนม่วนค่ะ
ค่ะเดี๋ยวถ่ายจักหน่อยเอารอยยิ้มไปฝากพี่น้องทางช่อง YouTube ของแม่นะคะมีคนถามหาหลายอยากให้แม่ไฝถ่ายอีหล่าให้เบิ่งแหน่ก็ลางเที่ยก็มาฮอดก็ได้เฮ็ดงานโลดเนาะลูกเนาะก็บ่ค่อยได้ถ่ายอืมของน้องแพรวนี่มีอั่นมีเพจมีหยังบ่คะมีเพจมี
ขอบคุณหลายหลายค่ะ แม่นจ้ะแม่
YouTube บ่หรือว่ามีแต่เฟซธรรมดา
มีค่ะ แต่ว่าทันได้เป็นทางการ <chuckles> YouTube ก็แพรวธิดาค่ะ
อืม
เพจก็แพรวธิดาแฟนเพจ
ฝากพี่น้องไปติดตามแหน่เด้อค่ะเด้อแพรวธิดาแฟนเพจนะคะ
ค่ะ
หล้าเป็นคนบ้านใดก็ไชยวานเด้อเนาะ
คนบ้านไชยวานค่ะ อำเภอไชยวาน
แม่เคยถามไปแล้วคลิปแรกตั้งแต่มาอยู่นำกันใหม่ๆครับสวัสดีครับอืมเอาบัดนี้แข็งแรงเต็มร้อยแล้วแม่นบ่ลูก
เต็มร้อยแล้วแม่
ค่ะบัดนี้เราก็สู้ๆนำกันเนาะบัดนี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะฝากพี่น้องติดตามนะคะนางเอกของเราแพรวธิดานะคะพี่น้องฮักแพงก็กดไลก์กดแชร์กดติดตามอีหล่าทางแฟนเพจแพรวธิดาแฟนเพจนะคะช่อง YouTube ชื่อหยังลูก
แพรวธิดาค่ะ
แพรวธิดาซื่อๆแม่นบ่ค่ะ
ภาษาไทย
ค่ะแพรวธิดาภาษาไทยนะคะแล้วก็ Facebook ก็แพรวธิดา
แม่นค่ะ
นะคะนางเอกสาวผู้น่ารักพี่น้องสนับสนุนรับรองว่าบ่ผิดหวังค่ะแม่ไฝการันตีค่ะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะแม่
ค่ะขอบคุณเสื้อสวยๆจากบ้านลิงน้อยนะคะจาก
แม่มัจฉาครับ
แม่มัจฉาแม่ปาริฉัตรนะคะ
แม่แม่เอาแบบนั้นไหม
มอบให้แม่ไฝแม่แด้และก็ศิลปิน
แม่แม่แม่
ทีมทีมตลกทุกคนเลยนะครับของทีมตลกจากแม่แม่มัจฉาเอฟให้ทุกคนคนละตัวทีมตลก
หลายๆคน
ฟาดวาสนาสิได้เสียน้ำไอ้บัดนี้เอาสาม
น้องแบมแบมก็ได้เหรอคะ
อู้ยคบกันมาประมาณห้าสิบหกสิบปีบ่เคยหยังได้น้ำไอ้จักเที่ยเงินขอนี่ยี่สิบบาทก็ยังให้ยากยากมื้อนี้เอาเสียมาให้ไอ้ไดนี่บุอิหยังเข้าฝันบ่อ้ายก็ได้จะแม่นดีให้
น้องแบมก็ได้ตัวหนึ่ง
แบมสีบอไซแบมสีเอาไปอัดอัดกรอบติดฟ้าบัน ว่าแบ่งนนท์ใช่ให้ของนะ ปกติเราให้แต่ผู้สาวแม่
จ้า อ้อนั่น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 
เห็นบอกกันว่าความจริงไงเป็นสิ่งคน
หยอกกันดีดีพี่น้อง
วาสนาเนาะเบิ่งเกือบแม่เบิ่งเกือบเพิ่น เบิ่งโลดเอาเบิ่งเกือบไอ้ก็เกือบแล้วเออเอาเหยียบตีนพ่อหมอ
คือหัวหน้าเลยเกือบคือหัวหน้าเลยคือกันเลย คือกันเลย
เบิ่งเบิ่งเกือบไอ้ก็เกือบเกือบน้องความแตก
จั่งซี้ล่ะพี่น้องผู้ชายแท้ทายชายแท้เนี่ยต้องระมัดระวังนะคะ เขาหยอกกันแรง ครับผมชายแท้ก็คือชายแท้อยู่วันยังค่ำน่ะจ้ะ
เอาแม่ก็ใช่แถบบ่แม่นบ่
ครับผม
ครับผม
เหลือเหลือ
คุณนักขี้ไก่เดียมันก็ว่าครับผม
น้ำมันแค่จงอางเอาอีเคทีมันจะใส่ใส่เอวได้กี่บาทนี่
ใส่บ่ได้แหล้วเอามันเอาให้มันมันก็จะไปฝากพี่ฝากน้องมันนั่นแหล้ว
เอา เออเอาใส่เอ็มอ่ะเคที
แม่นค่ะ
ระวังเหรอ
ถึงน้ำสามรอบ
บ่แล้ว เว้ยน้ำก่อนตลอดครับบ่มี
อ๋อแม่ไล
นาทีเท่าไหร่
สี่เจ็ดสิบหก
น้องเสกยิ้มหน่อยจ้า
โอ้ยสวัสดีครับ
เป็นจั่งใดทางบ้านบักหลาหนาวบ่ลูก
หนาวครับหนาวหนาวนี่ผมใส่เสื้อกันหนาวมานี่
น้องเสกอยู่บ้านใดเกาะ
อยู่อันกุดจับครับผม สังก้อครับบ้านสังก้อ
อัน
ไปพระไปพระ
มื้อนี้มาสายบ่มื้อนี้
ไอ้สวัสดีครับ
ไม่ไฟสวัสดีครับ
มื้อมื้อนี้มาสายบ่
สวัสดีครับ มื้อนี้มา สายสายเครื่องชั่วโมงครับ
สายบ่ ครึ่งชั่วโมง
แม่นครับผม
เป็นเรื่องปกติบ่ที่มาสาย
ปกติครับ
คือว่าไปพระไปพระอยู่
มีอีกคนหนึ่งแม่ที่สายเป็นเป็นปกติของเขา
ไสบักใด
แผ่นกล้องมานี่
บักใด
นี่เด้จ่าฝูง
บักนี่
สิเกิดไม่
ฮอกะมาตินี่
เกิดไม่เราจะ
คิดว่าจั่งใดจั่งมาสายปานนี้ ฮะ
เห็นโพดอยู่โยกโยก
เกือบไม่อีกแล้วเกือบไม่
คิดว่าจั่งใดนี่คิดว่าจั่งใดจั่งมาสวยปานนี้
ไปซื้อเกือบ
เว้าก็เว้าเถาะเนาะ
อย่างไร
คันบ่ว่า แม่นลูกแม่นเต้านี่ด่าแล้วเดะนี่
โอ้
เล่นดีด้วย
ตลอดเลย
อย่าด่าถอหักแม่ก็แล้วครับ
โรมิโอนี่
นั่น
ยิ่งได้บางหันเล่นดี
แม่ก็มาขอกอดได้บ้าง
บ่ให้กอด
ก่อน
จักไปไสมาแหน่
ไปนี่ครับไปซื้อของแฟนคลับน้องยุกิเพิ่นฝากซื้อพิซซ่าก็เลยถาพิซซ่าก็เลยมาสายจังหน่อยครับ
เปิดบ่ได้ง่ายๆเด้อมึง
<laughs>
อันนี้ละ เออ
เล่นดีดี
โอ้แมวกับบอลแลนนี่
ว่าว่ามันเฮ็ดอีหยังว่ามันถืออันนั้นโทรศัพท์มาอีหยังซั่นเดะ อีกแล้วพ้อกับยูทูบเบอร์ผู้บุกรุ่นบุกเบิก และผู้กำลังเปิดเพจอีกแล้วครับ ตอนนี้คือทุกคนบ่สามารถเฮ็ดเพจได้คือแบบไผเฮ็ดได้แต่ YouTube
ได้อย่าว่าจั่งซั้นได้หมดซุคน
อีหลี เฮ็ดแล้วครับมันบ่ประสบผลสำเร็จปานใดเท่า YouTube YouTube มันลงแล้วเพิ่นมีคนเบิ่งเดะแต่ว่าทางเพจนี่มันบ่มีคนเบิ่ง
คนทันได้รู้จัก อย่าสะว่าจั่งซั้นต้องเฮ็ดต้องลง แล้วจะติดใจ
เฮ็ดจนเบิดหม้องป้องสิเฮ็ดแล้วครับเฮ็ดแต่ YouTube แต่ว่าก็คันลง YouTube นำก็ลงก็ลงเพจนำคือกันครับ
ค่ะ
ติดฝากติดตามด้วยนะครับผมฝากแฟนคลับหมอลำเสียงวิหคหรือว่าแฟนคลับแม่ไฝช่องแม่ไฝครับติดตามคำแคนนำด้วยนะครับผม
ค่ะมื้อนี้มาอัปเดตอ่า
ชื่อชื่อช่อง ชื่อช่อง
อ่าชื่อช่องคำแคนณัฐภูมินะครับเพจกะ
ภาษาไทยเลยใช่ไหมโอเค
ใช่ครับเพจก็คำแคนณัฐภูมิครับ
นั่นล่ะพี่น้องจะได้ค้นหาง่าย
แม่นครับผมภาษาไทยอย่างเดียวครับ
สวัสดีครับ สิอัพหยังบ่อัพหยังกับ
ๆครับผมขอบใจมากจ้ะลูก
ก่อนเด้อ ตะแหล่เลยมื้อนี้
มาต้องหาไฟเนาะค่ะ นี่ค่ะตอนนี้กำลังซ้อมอยู่พี่น้อง
ครับ
บ้านพี่น้องกำลังซ้อมอยู่ตอนนี้วันนี้เป็นคนดีหรือเป็นคนแบบยังไง
ไม่เคยได้รับบทเป็นคนดีครับ เพราะว่าตามนิสัยที่แท้จริงเขาก็จะตามนั้น
คือได้ยินมาอยู่ในบ้านเขาว่าเขาเรียนกันแล้วเรื่องนี้น่ะพระเอกวัดเป็นพระเอกหรือว่าเป็นกุมาร
ที่แรกว่าจะเป็นพระเอกมานี่เพราะตั้งแต่เสนอไปว่าเจะฟ้าของอยากเป็นพระเอกปุ๊บเขาก็เลยว่าสิว่ามีคนซื้อบัตร สรุปแล้วก็เลยเป็นพอคือเก่านะครับ
อ๋อมันเป็นจังไงเขาติดตามตอนแรกนะคะ
ติดตามตอนแรก
นี่ค่ะตอนนี้กำลังซ้อมอยู่ค่ะได้อัพอัพเสด็จให้ดู
บ้านแล้วกูขอเที่ยวก่อนบอกกันกับเอก ใช่ชนะบอกกันกับอันได้เอกด้วย เจโซ เจโซ แมนที่แม่เป็นผู้ชายอะไรได้ยิ่งอะไรตั้งต้องเลยกันแบบนี้ ใช่ใช่ใช่อันใช่ใช่เด้อ ใช่ใช่ น้องชายชาย บอกผู้ชายว่าคือใช่ใช่แต่ว่าที่ใช่ชนะอะไรอยู่มาคือแบบใช่ชนะ ฮะ ใช่ใช่ เจ้าชื่อว่าใช่ บักไส้แต่ว่าเป็นเป็นการเทยนี่คือใช่ใช่ มันก็จะติดแต่อย่างหัว วันนี้อันนี้คือบักสม บักสมไหมบักสมพ่อนนะคือเราถ้าว่าบัตรซื้อในวงการคือเจโฉ แมน ก็ได้สิการกันตรงนี้ วันนี้ออกมาปุ๊บเนี่ย สิมา ไอ้สิมาเรียกเองหัวสิมาเรียกเองว่าแต่ละคนละคนสิเรียกเขาเริ่มมาผู้ใดงานดีว่าดียังไงสิเรียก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 แต่พ่อใดเนี่ยได้ผู้ปีโบวันนี้คือ สิเที่ยว หึงหัว หึงแบบแบบทุกมีกันสิมาเที่ยวได้หนึ่ง สามสาวเลย เออมาเที่ยว
มากนะคะ ขอบใจด้วยลูกเด้อ
ค่ะแม่ บอกว่าบ่รับ
พี่ทางรถมาพี่ดม
เอามันเกี่ยวอย่างกับหลอดสินะ
พี่ตุ๊กตุ๊ก
อันนี้บอกว่ารับเนี่ยที่ให้ที่ให้เรื่องหนึ่งเสียการบ้านนะ
หัวขวนนี่อย่างเก่ง
ทุกคนก็ได้บ้าง
ไม่ยังเห็นไออยากได้ฟุรองเท้าจากได้น้ำเขาจนกิน
บอสทุกคนได้บ้างครับ
ใส่แล้วมันสูง
คือว่าตัดขึ้นสูงๆมาใส่รวดลูก
เจ้าจะตัดอยู่ใส่แมวบ่รู้จักมองตัด
น้องแบมเห็นน้องอันเห็นน้องอันลิงน้อยได้รองเท้าจะได้นำอ้ายนะคะ เห็นแบงนนทชัยได้ก็อยากได้นำเขา หัวขวัญอีหยังเก่งอย่าสะหัวสะอุกสะอุยไหลเก่งมันเสียบุคลิกเห็นบ่เพิ่นมาคอมเมนต์อยู่นั่น คอรอแคแลก็หัว
วักวันทุกวันโหนอยู่ครับ
ฮะ
อันคุยเลยครับพี่โหนอยู่ครับ
หัวขวัญอันในนั่นสันติคุยกันสันติ
อ้าวมึงเว้าอีหยังดอกมึงสิฟ้าวเว้าไปไสก่อนเก่งกูถามมึง
เอ้า
บักนี่เว้า
ฟังดูเรื่องบ่แบม
โอ้จักจะมันเว้าอีหยัง
โอ้ย
แม่ป้ามึงก็คือบ่เว้าเร็วคือมึงล่ะ
จ้าเรียน
ไง จักมันสิฟ้าวเว้าไปไสได้ยามมันเว้า กูละฟังนำบ่ทัน หัวเสือ
เอา
เอาอย่างเยอะแถวออกคอคองก็เป็น
อืมเอามาให้มาให้น้ำเมียดู
ถ้ายังไงกัน
พี่ดูป่ะคะนี่ สวัสดีค่ะ
พี่กับน้องเด้อพี่น้องใหญ่กับน้อง ใหญ่กับน้อง
ทั้งดาทั้งหายพี่น้อง
ธรรมดาเลย เป็นเรื่องธรรมดาจ้ะ
พี่น้องเอ๋ยนับตั้งแต่บัดนี้ พี่น้องเอ๋ยนับตั้งแต่ท่องใบนี้มาอยู่บ้านหลังนี้คิดฮอดเจ้าของเมแท้น้อง พี่น้องเอ๋ยนับตั้งแต่ท่องใบนี้มาอยู่บ้านหลังนี้คิดฮอดเจ้าลูกของแม่แท้น้อง วัน
เอามันคือเป็นจุดพุทธจังซั่นแม่
อะไรบ้างเอ่ยไม่เคย
โน้ตอยู่ใน
ไม่เป็นของโมเนี่ย
อ๋อค่ะ
เอ๊ะนิวโทรมา
อันนี้เป็นเป็นน้ำดื่มนะคะที่พี่น้องแฟนเพลง เอฟ ซี เพิ่นเลี้ยงนะคะนี่ค่ะเบิ่งดูค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ จ้าจ้า นี่นะคะ
ผมเอาแก้วออกวางไว้ได้ไหมครับพอดีว่าต้องใช้
อันบ่มีได้ซื้อกินได้บ่
เออผู้ใดสิเอาน้ำมาเอาเด้อจ้าเพิ่นจะเอาถาดกลับ
เอาออกตั้งเลยค่ะ
เพิ่นจะเอาถาดเอาออกเลยลูกเพิ่นจะเอาถาดกลับค่ะ ของของอันบ้านยูกิตี บ้านนกยูหรือบ้านยูกิ อ๋อ
พระเอกนะ น้องเมี่ยง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งแป๊บนึง
อ๋อ
แป๊บนึงแป๊บนึง
อะไรเนี่ย
อันนี้เป็นน้ำดื่มที่แม่ๆนะคะ เลี้ยงทีมงานหมอลำเสียงวิหคนะคะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะด้วยสำหรับเจ้าของน้ำดื่มนะคะ ขอให้ซุ่มให้เย็น ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยด้วยค่ะเด้อ
อุ้ยสีดำไม่ได้สีดำแต่งหน้าไม่ได้
นี่คือเบื้องหลังนะคะ บรรยากาศซ้อมไลฟ์สดครั้งที่ สามสิบ นะคะ วันศุกร์นะคะ ยายไฝก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้จั่งซี้ไว้ถ้ารวมแล้วก็ตัดต่อให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ว่าเราอยู่กันจั่งใดซ้อมกันแบบใดนะคะ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนเพลงแฟนคลับ ขอบคุณเครื่องดื่ม หวานหวานเย็นเย็นๆจากแฟนคลับน้องยูกิเพ็ญผกา นะคะขอบคุณความฮักความแพงจากพี่น้อง เอฟ ซี ช่อง YouTube แม่ไฝ นะคะไฝทองแฟนเพจไฝทองชาแนลขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะขอบคุณทุกบัตรทุกใบที่พี่น้องมอบให้ ขอบคุณกำลังใจขอบคุณเสื้อสวยๆจากบ้านลิงน้อยนะคะที่มอบเสื้อให้ทีมตลกขอบคุณมาลัยจากทุกๆคนนะคะในไลฟ์สามสิบขอบคุณกำลังใจจากพี่จากน้องแฟนเพลงแฟนหมอลำสุขุสุขคนค่ะ
ไปใส่ชุดนี่มาเพื่อน
แม่มาด้วยค่ะ
จ้าขอบใจจ้าลูก เบอร์ L มันมีแต่สีนี่แม่ก็เลยได้สีนี่
มันก็จะในบ้าน
อบตบ้านฉันกับเทศบาลบ้านฉันกับซีนี่ได้สัว เทศบาลสาวัตถี
ของฉันสีม่วงหมูแปด
สีสมหมูแปดด้วย